สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำเกี๊ยวเห็ดลวกจิ้ม เอาใจคนรักสุขภาพ ทานเจปรับสูตรได้เลยค่ะ ทำง่ายๆ ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ ใช้เห็ดแทนเนื้อสัตว์ค่ะ จะเป็นเห็ดเข็มทอง หรือว่าเห็ดออรินจิ หรือเห็ดอื่นๆ ใช้ได้ตามชอบเลยนะคะ นำเห็ดมาล้างทำความสะอาดตัดแต่ง เสร็จเรียบร้อยนำมานึ่ง ยี่สิบ นาทีค่ะ นึ่งสุกแล้วนะคะ เห็ดเขาก็จะยุบตัวลงแบบนี้ค่ะ เราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ช่วยให้เขาปั่นง่ายขึ้นนะคะ นำมาเทลงโถปั่นค่ะ ปั่นจนละเอียดนะคะ เครื่องปั่นของแต่ละบ้าน แรงกำลังเขาก็จะไม่เท่ากันค่ะ ปั่นนานหน่อยนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนที่ต้องปรุงรสนะคะ รากผักชีสามรากค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ กระเทียมห้ากีบค่ะ ตำให้ละเอียดดีเลยค่ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ใครจะใช้แบบเม็ดก็ได้นะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา เสร็จแล้ว นำข้าวสวยคือ คือข้าวที่หุงสุกแล้วนะคะ ประมาณสองทัพพี ใครจะใช้เป็นข้าวขาวก็ได้ค่ะ เราจะใช้เพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับเห็ดของเรานะคะ นำมาตำแบบนี้จนข้าวเขาเหนียวดีนะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาใส่ในเห็ดที่เราปั่นไว้ค่ะ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำตาลทรายหนึ่ง หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสเห็ดหอมหนึ่งช้อนชา แม่บ้านทำเองนะคะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา เสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำเขามาปั่นค่ะ ปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ โรยต้นหอมผักชีซอยลงไปค่ะ นำแผ่นเกี๊ยวทาน้ำทั้งสี่ด้านแล้วนำมาห่อจับปลายขึ้นทบกันแบบนี้ค่ะ ด้านข้างเราก็พับเข้าแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างสองด้านนะคะ พับแบบนี้ค่ะ คล้ายๆรูปเรือที่เราเคยพับตอนเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำจีบเข้าหากันเลยค่ะ บีบบีบแน่นๆหน่อยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ทำจนหมดนะคะ เราก็จะนำเกี๊ยวต้มในน้ำร้อนๆค่ะ แต่ไม่เดือดพล่านนะคะ เกี๊ยวเขาจะได้ไม่แตกค่ะ รอให้เกี๊ยวลอยขึ้นมาก็แสดงว่าเขาสุกค่ะ ลอยขึ้นมาหมดแล้ว รอให้เขาสุกนุ่มดีสักหน่อยนะคะ กะเวลาให้พอดีนะคะ อย่าให้เขาสุกจนเละเกินไปค่ะ ตักขึ้นใส่ถ้วย โรยน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ เพื่อไม่ให้เกี๊ยวเขาติดกันค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ผักกวางตุ้งลวกค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมด้วยกันนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำง่ายๆค่ะ มีกระเทียมพริก น้ำปลา มะนาว น้ำตาลทรายนะคะ ปรุงรสตามชอบค่ะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ ใครจะทำเป็นลวกจิ้ม หรือทำเป็นเกี๊ยวน้ำ ก็อร่อยได้ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ